สบายดีพบก,กับท่องเทีย่ยวเมืองลาวทุกสถานที่แค้งขม,มวนเป็นแคงหนึ่งที่ตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศเลาวที่มีทรัพยากรการท่องเทีย่ยวจำนวนหลากหลายพราะว่ัติทางด้านประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์และวัฒนธรรมมื้อนี้จะมาวิา18สถานที่ท่องเทีย่ยวที่เด่นของแค้งขม,มวนวันนี้มีสถานที่ท่องเทีย่ยวได้แดก่อนจะไปฮักส่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อันดับที่18พระธาตุเมืองพรพระธาตุเมืองพรเป็นพระธาตุธรรมอิฐที่สร้างขึ้นในสมัยอาณาจักรี่โคตะบองและได้หาบการปฏิสังขร์นในปี1663ปัจจุบันนี้อยู่บริเวณธาตุได้มีมู่บ้านอยู่ในเบื้องหนึ่งของธาตุมีพระพุทธหบูบซึ่งเป็นที่เคารพของพุทธะจานิอเอกชน ถาดนี้ตั้งอยู่ห่างจากเมืองท่าแขกไปทางทิศตะวันออกเสียงเนื้อประมาณ14กิโลเมตรตามเสน้นทางเลกที่12เหลียวใส่แล้วสูดต่อไปอีก16กิโลเมตรก็จใ้แห็นจุดที่ต่างของผาธาตอันดับที่17พเจธาตตุ้มพะวัง ถาดตุ้มพระวงังตั้งอยู่ท้องหัวซิมในวัดบาทน,นาวางใหญ่เมืองน้องโบกห่างจากตัวเมืองประมาณเ27กิโลเมตรเท้าสามารถขึ้นรถไปทั้งสถานที่ได้ทุกทุกระดูที่เอิ้นซื้อว่าถาดตุ้มพระว่างแปลว่าสภภาพทรงไหวทรงโอบคำ่ำและมีสิ่งสำคัญที่บรรจุไหวใน อบคํานันตามตำนานกาวามีอัฐิของพระอรหันตถาทยอยู่สีลูกใหญ่่อมกักท่านสามลูกและข้าววทอเม็ดในซาลีหนึ่งลูกและมีฝุ่นอัฐิอยู่ในโอบคํานันอีกด้วยอันดับที่16บทำผ้านาง ทำผ้านางแมนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์ที่ติดพันกับสมัยสงครามตั้งอยูบานผ้านางเมืองมหาใสห่างจากตัวเมือง12กิโลเมตรทำผ้านางเฮาสามารถเขาได้ทุกรดูโดยการรองเรือหรือขึ้นรถ ยูต่อหน้ารำผ้านางมีคุณลูกพรมและมีพระพุทธหูจำนวนล่วงหลายทำผ้านางเป็นธรรมสดบางบอนกว้างและบางบอนแคบแตกต่างกาันภายในถรมมีผ้าหินที่ดำมีหินงอกหินหย,ย่อยในนามสร้างทิศและคุงูซ่วงสลับซับซ้อนกันเป็นสันสันทำมีเงาวร้อยแมตเป็นรรมสดขวนผ้าป้าและควนผ้าแดง ดับทีิห้าน,นามตกตัดม่วงตาดม่วงเม,มนสถานทีท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์เป็นนามตกตาดที่นอนอยู่ในบริเวณเดียวกันกับนามตกตาดสนามตั้งอยู่บ้านคุ้นคำเมืองคุ้นคำทางเขาระวางซ่อนหนามตกตัดนี่ห่างกันประมาณหกลอยห้าเจ็ดอยแมรตัดม่วงนี่ห่างจากทางเล็กที่แปดเขาไปประมาณ 1.5กิโลเมตรก็จะเห็นจุดสุดท้ายของน้ำตกอันดับที่14น้ำตกตาดสนามน้ำตกตาดสนามเม็สสถันที่ท่องเที่ยวทางธรรมศาสตรเป็นน้ำตกตัดแฝดตั้งอยู่ในผู้พานา้ำ ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนผูหินปูนเขตบ้านคุ้นคำเมืองคุ้นคำแขวงขมวนนำตกตาดห่างจากตัวเมือง3กิโลเมตรสามารถที่รถทุกประเภทซีล่อเข้าไปได้ประมาณ2กิโลเมตร จากนั้นกอย่างขึ้นภูเขาเดียนที่มีปลาแม่อุดมสมบูรณ์มีนกสัตว์ปลาหลายชนิดพันระยะทางดัางกาวนี้ก็ประมาณ1กิโลเมตรก็จะถึงจุดน้ำตกตาดอันดับที่สิทาลัง บ้านท่าลังแม่นบ้านหนึ่งที่ขึ้นกับเมืองนากายแขวงข้ามวนบ้านท่าลังมีระยะทางห่างจากเมืองท่าแขกแขวงข้ามวนเก้าสิบเก้ากิโลเมตรและงห่างจากเทนสบานเมืองนากายเจ้าสองกิโลเมตรเป็นเส้นทางปูยางเสื่องกันเดินทางเข้าถึงแมนสะดวกสบายสามารถเข้าทึงได้โดยพาหนะทางบกทุกป,ประเภท อันดับที่12น้ำตกตาดเสียงมือ น้ำตกตาเทียงลือตั้งอยู่บ้านนาต้อยเมืองบัวรพาแข้งขโมนเป็นน้ำตกตาทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งที่มีความสวยสดงดงามบ่แผ่น้ำตกตาอื่นๆในประเทศเฮาความสูงของน้ำตกประมาณเจ็ดสิบเมตรบริเวณน้ำตกมีอ่างน้ำที่ใสเย็นและสวยงามเหมาะแก่การลงลิ่นน้ำอาบน้ำลอยน้ำเพื่อสั่งความเพลิดเพลินแก่ผู้มาเที่ยวชมและ ก่องคางอ่างนา้ำเย็นดังกาวนั่นปกคุมด้วยป้าใหม่ทีเคียวอุม่มหนะประทับใจแกะผูมัาพบเห็นหนอกนั้นบริเวณน้ำตกยังประกอบด้วยดอกไม้สีส้มพูดอกเพียนแบ่งบานเป็นตาซออนในปัจจุบันนี้แม่นได้จัดสรรเป็นสถานที่ทองเทียวอันดับที่11ถ้ำพานั่งลง ถ้ำพานั่งลงตังยู่บ้านคุ้นเงินเมืองคุ้นคำยู่เส้นทางเล็กที่8 a ห้างจากเมืองคุ้นคำประมาณที่2กิโลเมตรและห้างจากทางแดงลักเส้าประมาณเส้า5กิโลเมตรเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติถ้ำเปิดอากาศล้วงมีซ้องสั้นความยาวประมาณ2กิโลเมตรภายในถ้ำม,มีเหวประมาณ4จุดใหญ่ๆมีหินงอกหินหย่อยลายแบบและ มีลายสีสันมีอ่างน้ำเป็นหินปูนหินประดับมีลายหูบทรงนาอัศจรรย์ทำแห้งหนี่สามารถเขาเที่ยวส้มได้ตลอดปี <S <S อันดับที่สิบทงกระเจียงทงกระเจียงตั้งอยู่ปาสงวนเขตหน้าว่างเมืองหน้ากายห้างจากเมืองประมาณ40กิโลเมตรทงกระเจียงเป็นทงหยาตั้งอยู่ตรงทิ ที่ทองเทียวทางธรมรมชาติตั้งอยู่บ้านโดยเมืองท่าแขกขึ้นรถไปตามทางเล็กที่12ห่างจากตัวเมือง22กิโลเมตรใกล้กับพระธาตุเมืองพรมาทางบ้านหน้าประมาณ3กิโลเมตรเป็นถ้ำผูโลงสามารถเข้าออกได้สบายปากถ้ำกว้างประมาณ80เมตรสูงประมาณเก1 0 0เมตรเป็นถ้ำซอดที่มีน้ำพรนไหลผ่านประมาณ3 5 0 0เมตรก็สอดออก อันดับที่6ทำน้ำหลอดเซบังไฟทำน้ำหลอดเซบังไฟตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเสียงเนือของป่าสงวนแห่งสาสตร์ทินน้ำนอซ่งกวมเอาเหนือที่ทั้งหมด1,430เฮกตาร์และติดกับบ้านปัะชาสนทาบ้านคือบ้านหยาแวดบ้านน้องบิงและบ้านควนขยมควมยาวของถามมี 115กิโลเมตรขึ้นรถไปตามเส้นทางเลขที่สิเมืองมหาไสเหลียวเหลียวคััวมุงกงซูธรรมนามลอดเซ้างไฟเมืองโบลละาห่างจากห้องการปกครองเมืองประมาณ14กิโลเมตรอันดับที่5กำแพงยักษ์บูฮาน กำแพงหินหยักผู้ขั้นหน้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติตั้งอยู่บัดไม่โพสีตรงทางจากเทศบาลเมืองท่าแขก8กิโลเมตรขึ้นรถไปตามทิศทางเนื้อตามเส้นทางเหล็กที่13ใต่้ายผู้ขั้นหน้าเป็นกำแพงหินที่กว้างและสูงมีหลายตอนซึ่งเมื่อร่วมกันแล้วยาวถึง15กิโลเมตร ส่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับเที่ยว้มกำแพงหักนี้ดีที่สุดแมนอยู่แถบบานน้านนาโพซีธาบ้านไมโพซีกำแพงหินหักอยู่ที่นี่เป็นบนที่มีก่อนหินหักในหูทรงกำแพงที่บ่อท่านแตกแงกเงากมูโดยมีความเงาทงเจ็ดสิหาเมตรและมีความสูงทง16บเมตร อันดับที่สี่ทำสร้างทำสร้างอยู่ในถ้ำมีหินปูนมีหูมหางไข่คือกันกับหูบสร้างในระยะบนปีไม่เล่ามีผู้คนนิยมไปสรงนำ้ำบูชาหัวสร้างตามประเพณีทำสร้างตั้งอยู่บ้านถา้ำเมืองท่าแขกห่างจากตัวเมืองท่าแขกประมาณ8กิโลเมตร ขึ้นรถไปตามทางเหล็กที่สิบภายในถ้ำจะมีพระพุทธูปมีหูปั่นองค์คลักต่างๆอันดับที่3ามำผ่านองป้าฝาถทำผ่านองป้าฟ้าเป็นแรงท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่างอิ่วไก่กับบ้านนาข่างสร้างขึ้นรถไปตามทางเล็กที่สิ ซ่องห่างจากตัวเมืองท่าแขกไปทางทิตเวนออกเสียงเนื้อ14กิโลเมตรในถ้ำม,มีพระพุทธหูบจำนวนล่วงหลายทั้งซองลอยเศ้าเก่าองค์ที่มีอายุเก่าแก่กลัวหกลอยปีส่วนยูนาถ้ำม,มีนองป้าฟ้าที่สวยงามสนั่นพ่นจึงใส่ซื้อวาถ้ำพระนองป้าฟ้า อันดับที่สองทำกองล่อทำกองล่อเป็นแรงท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์ที่มีซื้อเสียงระดับแนวหน้าของโลกย่อนว่าเป็น้ำที่มีใส้หนามหินบูนไหลผ่านอุโมงค์ของภูหินปูนเข้าไปแหล้วไงไสซูลงแม่น้ำลองทำกองล่อตั้งอยู่ระหว่างบานหน้าตานเมืองหน้ากายและบานกองล่อเมืองคุ้นคำเมืองคุ้นคำเ้องห้างจาก เมือง46กิโลเมตรบรรดานักท่องเที่ยวสามารถเดินทางจากเส้นทางเล็กที่13เข้าไปตามเส้นทางเล็กที่8ไปหอดบานคุ้นคำมีเส้นทางแวร์สำหรับทางเลือกอื่นที่เหมาะสมกับผุมมักการไปจนไทยแมนทีเหือจกักหางยาวลองไปตามสายน,าน,น้มที่บูญจากบ้านนาพวกจังได้ก็ตามบรรดานักท่องเที่ยวสามารถพักแรมคืนน้ำเพื่อน้าบ้าน บ้านนาตานและบ้านกอง่ออันดับที่หนึงาถาสีโคตะบองผาถาศีโคตะบองตั้งอยู่บ้านศีโคตม,ม่วงซุ้มแคมฟังแม่น้ำคลองเสิงบริเวณนี้เคยเป็นใจกลางของอดีตเมืองหลวงที่เก่าแก่ของอาณาจักรหลานสร้างตามทางเลขกที่1ิใตต้ห่างจากเมืองท่าแขก 6กิโลเมตรมีเศษตะซัดเช็ดสัน้นในเกนเป็นเล็กเศษตะซัดเฮ็ดด้วยเงินและข้ามปลายเศษตะซัดมีโค้มแกวปัจจุบันบอมีอเฉพาะเศษตะซัดสูง2แเมตรบริเวณตีนพระธาตุข่วงด่านละเ5้าหาแมรสูง30เมตร 8สถานที่ท่องเที่ยวที่นำมาเสนอนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแคว้์ขโมนและมีอีกสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆแห่งที่น่าสนใจและระทับใจอีกด้วยถ้าหากท่านใดได้มาแคว,ว้์ขมมนก็ย่พภาพที่จะมาเที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเพื่อพออักผ่อนย้อนอารมณ์ในวันพักต่างๆ คลิปนี้ก็ข้อจบลงเพียงเท่านี้ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปก่อไปอขออใหญ่